สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ โอบีวัน นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำ Application ตัวหนึ่งครับที่เป็นที่นิยมแล้วก็ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับผม แอปตัวนี้ก็มีชื่อว่า Application ที่ชื่อว่า phono ครับผมซึ่ง Application นี้นะครับก็จะแสดงรูปไอคอนเป็นโอเปอเรเตอร์ของเรานะครับที่เราใช้เครือข่ายได้อยู่นะครับของสมาร์ทโฟนเครื่องนั้นก็จะแสดงเป็นรูปไอคอนมามีทั้ง dtac TrueMove แล้วก็ AIS นะครับผม ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยก็สามารถบอกรายละเอียดต่างๆได้อีกด้วยนะครับเช่นข้อมูลของเครื่อง ความถี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับผมอันดับแรกเข้าไปที่ Google Play Store ครับ ช่อง Search ครับพิมพ์คำว่า PHONO นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะมี2ตัวอันนี้เป็นตัวฟรีแล้วก็มีตัวเสียเงินนะครับผมถ้าใครอยากจะอุดหนุนนักพัฒนาก็ดาวน์โหลดตัวเต็มมาได้เลยนะครับผมแล้วก็เขามีตัวฟรีแจกด้วยอันนี้เราจะโหลด ตัวฟรีกันนะครับผม มาดู detail ของตัว Application นะครับผม นะ detail ของมันก็จะครับจะบอกเป็นรายละเอียดต่างๆครับใช้เครือข่ายอะไรเลขหมายเลขโทรศัพท์เครื่องนี้อะไรนะครับผม roaming หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีเป็นพวก device and OS information แล้วก็มี usage information ก็ information ทั่วๆไปนะครับผม แล้วกด install ได้เลยครับผมกด accept ครับผม ซึ่งแอป phono เนี่ยถ้าสังเกตได้ก็คือเหมือนจะรองรับ เครือข่ายได้ทั่วโลกนะครับเนี่ยสังเกตจากไอคอนเนี่ยครับด้านเนี่ยครับตรงรูปมันนะครับผม เมื่อเราโหลดแล้วกด Open ครับผม ปุ๊บ คราวนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนของแอปมันนะฮะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับมุมบนขวามือเนี่ยครับตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ มุมบนซ้ายมือของผมนะครับผมก็จะขึ้นเป็นโลโก้ของ dtac ซึ่งเครื่องนี้ผมใช้เป็น dtac อยู่นะครับผม ก็จะมี phone number อันนี้คือผมยังไม่ setting นะครับมันสามารถใส่ได้คือเข้าไปที่ setting สามารถตั้งเลขได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม มี roaming อะไรไหมตอนนี้เครือข่ายที่เราใช้อยู่ตรงไหนเป็น network type เป็นอะไรนะครับผม APN ตอนนี้สัญญาณเป็นไงก็จะบอกนะครับเนี่ยครับดูจาก signal นะฮะ ตอนนี้ good ก็แสดงว่าดีอยู่ครับผม แล้วก็ device and OS information ก็จะบอก IMEI device model อะไรอย่างเงี้ยครับผม system build อะไรอย่างเงี้ยครับผม แบรนด์นะฮะ ส่วน usage information ก็เป็นพวก mobile ต่างๆว่าเราบูตเครื่องแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นพวก ความจำของเครื่องนะครับหน่วยความจำเครื่อง เรามาดูนะถ้าเรากด ตัวนี้ก็เป็นการ setting นะครับผมในตัว Application นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็จะบอกว่ามันมีเป็น widget ด้วยนะฮะเรามาดูกัน widget ที่หน้าจอได้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะมี phono แบบต่างๆมีหนึ่ง เรามาดูกันอันนี้ก่อนแล้วอันดับแรกนะครับผมก็จะบอกเป็นรูปเครือข่ายทั่วๆไปอะไรเนี่ยครับผมนี่แบบแรกอะ ต่อมาวิงเจ็ตแบบที่2นะครับผม นี่ครับเป็นแบบ2x1 ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะสวยขึ้น นี่นะครับผมแบบที่2ฮะแบบ2x1 ก็ แบบสุดท้ายนะครับเป็นแบบ4x1 ก็จะยาวเต็มหน้าจอเนี่ยนะครับผมก็จะมีบอกเป็นพวก ตัวความจำเครื่องไมโครอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปโลโก้นะครับผมแล้วก็ความแรงของสัญญาณนะครับผมครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำ Application ดีๆแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับตัวหนึ่งนะฮะยังไงก็รอติดตามกันพบกันคราวหน้านะครับผม